สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม อรุณสวัสดิ์ ธรรมะสวัสดี วันนี้นะคะ ยามเช้านะคะ yasothara จะไปทำบุญนะคะ จะไปทำบุญในทุกๆ เช้านะคะ จะไปตักบาตร วันนี้มีกล้วยนะคะ กล้วยนี้ก็คือเป็นกล้วยของคุณแม่นะคะ ที่คุณแม่ปลูกเป็นกล้วยที่ไม่ใช้สารเคมีใดๆ นะคะ ปลูกเองตามธรรมชาตินะคะ รั้วบ้าน ซึ่งทุกวันนี้นะคะ คุณแม่จะปลูกกล้วยนี้สวยมากเลย ท่านจะมีคนที่ตลาดนะคะ พวกพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายก็จะมารับกล้วยเนี้ยไปขายนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็จะขายกล้วยหวีละ 20 บาทนะคะ 20 บาทนะคะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็จะเอาไปเพิ่มราคาเป็นหวีละ 30 บ้าง 35 บ้าง 40 บ้าง ก็สุดแล้วแต่นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกล้วยที่สวยมากเลยนะคะ เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ละหวีนั้นมีประมาณ 11 ถึง 12 ลูก <coughs> นะคะ ตอนนี้ก็กำลังสุกนะคะ แบบงดงามสวยงามนะคะ ซึ่ง yasothara ได้เหมาคุณแม่มา <coughs> หนึ่งเครือนะคะ 1,000 บาทนะคะ ให้ต่างท่านใช้นะคะ ท่านจะได้มีความสุขนะคะ แล้วก็เราก็เอากล้วยเนี้ยมาทำบุญ วันนี้สำเร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม กล้วยกำลังสุกเหลืองดั่งทองคำเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ yasothara ก็จะนำเอาไปสร้างกุศลบารมีนะคะ แล้วก็แผ่บุญบารมีให้กับคุณพ่อบุญสา คลังฤทธิ์ คุณตาบุญมา วิยาสิงห์ คุณยายด้วงทองล้ำนะคะ แล้วก็คุณยายเตย อินทยุงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกัลยาณมิตรนะคะ ของอาจารย์ yasothara นะคะ แล้วก็สรรพสัตว์และผู้มีพระคุณต่างๆ เลยนะ ที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลอาจารย์มานะคะ แล้วก็ผู้ที่เป็นที่รัก แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงนะคะ นี่ก็คือผลผลิตนะคะ จากการเฝ้ารอแล้วก็การปลูกด้วยความตั้งใจนะคะ อาจารย์จะเรียกว่ากล้วยแห่งความมุมานะและความอดทนนะคะ